สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันในเกม A3 Still Alive ไม่ใช่ <laughs> สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันในเกม Ragnarok X Next Generation เนี่ยนะครับ วันนี้เป็น EP 2 นะครับ ในการมาตอบคำถาม OX Quiz เดี๋ยววันนี้เป้าหมายของเรานะ เราจะต้องไปถึงข้อ 12 ให้ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีคำถามอะไรแปลกๆมาอีกไหม เต็มตัวประมาณ 1 นาทีนะ มาครับเริ่มครับ คำถามข้อแรกถามว่า หลังใช้ Aspersio แล้วโจมตีทั่วไปของเป้าหมายจะกลายเป็นธาตุ Holy ถูกต้อง อันนี้เป็น skill ของ Priest นะครับ คือจะทำให้อาวุธของเราเนี่ยกลายเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะได้ตีพวก Undead แรงขึ้น <laughs> เดี๋ยวจะแกล้งผมนะแล้วเดี๋ยววิ่งกลับมาไม่ทันนี่จะหายขี้แตกเลย เลขโรมัน x v I I I เท่ากับ 18 ถูกต้องครับ เดี๋ยวรอบหน้าวิ่งปั่นคนอื่นดีกว่าวิ่งปั่นคนอื่น ข้อต่อไปถามว่าในมินิเกมงัดข้อตัวละครจะถนัดเฮ้ย ชิบหายละ ผมว่าขวานะ ไม่ใช่ซ้าย มาฝั่งนี้หมดมาด้วยกันได้แหละมาด้วยกัน มาจิโชจะมีใครไปฝั่งขวาปะล่ะได้ไหม พอกัน โอเค ข้อต่อไปครับ Two Hand Sword จะทำ damage 100% ต่อ monster ขนาดใหญ่ ไม่น่าใช่นะ ถ้าจะไม่ผิด ต้องเป็นหอก ต้องเป็น spear หรือผมจำผิดวะ เอาละครับ เฮ้ย ผิด โอ้ ผิดตั้งแต่ข้อ 4 เวลาเกิดใหม่ของ MVP นี้ตรงกันผิด โอ้เสียหายเลย <laughs> Two Hand ตีขนาดใหญ่100โอเค จะได้จำไว้ ไม่เป็นไร ข้อที่เหลือตอบไม่ถูกจะให้พี่เขา คลาสใดก็ตามเมื่อตามเงื่อนไขแล้วสามารถเช่า Falcon ได้ ไม่ใช่นะครับ Falcon ก็คือเหยี่ยวนะ จะเช่าได้เฉพาะ คลาส Hunter เท่านั้นนะ Archer ก็เช่าไม่ได้นะครับ โอเค ทาดา ข้อต่อไป ในเรื่องราวของ RO ยักษ์ผู้สร้างโลกคือ อ่านว่าอะไรอะ แพนกูเหรอ ผิดแม่งเลย เขาไม่รู้ ถูกได้ไงวะ อ๋อ ยักษ์ที่สร้างโลกคือไวเมอร์นะ น้ำแข็งแห้งเกิดจากการกลั่นตัวของน้ำ น้ำแข็งแห้งแล้วมันเกิดจากอะไรวะ
สารอะไรไม่ใช่เหรอ
ไหนดูดิ นั่นเกิดจากการกลั่นตัวของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อ่านไม่ทัน
อืม
skill Play Dead ของ Novice สามารถเคลียร์ความแค้น Priest ของ monster ได้ ถูกหรือผิด ถูกมากเลย เพราะว่าเวลาเราแกล้งตายเนี่ย monster มันก็จะวิ่งหนีเราไปนะ นี่ผมเดานะ ตอบยังมีหลักการ รูปทรงสามเหลี่ยมมีผลรวมเท่ากับ180องศาถูกต้อง โหเสียดายข้อนะว่ะไม่งั้นนะ นี่ถูก12ข้อรวดเลยเนี่ย จำไปจนตายอ่ะ ดาบใหญ่เฮ้ยดาบ2มือทำ damage ต่อขนาดใหญ่ 100% ชื่อเต็มของ RO คือใครตอบผิดนี่นะ ลบเกมทิ้งได้เลย คิดมาได้ไงในชื่อเกมนี้ อะไรเลโกลาร์เลโกลาร์ออนไลน์ เลโกลัสเดี๋ยวที่ยิงธนูใน The Lord of the Ring เสียงก็ดังเวอร์ไป ข้อต่อมาข้อสุดท้าย Two Hand Sword ทำ damage ต่อ monster ขนาดกลาง 100% 100% ป่าวะ เฮ้ยคนส่วนใหญ่เขาตอบถูกว่ะ เอาถูกก็ถูก เอาถูกตามเขาถูกตามเขา เฮ้ย เฮ้ยผิด2ข้อโคตรเขินเลย Two Hand Sword ทั้งคู่ด้วย อย่าไปบอกใครเขานะ โอเคครับสำหรับ OX Quiz EP 2 ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวข้อไหนผิดเนี่ยจะจดไว้เลยและรอบหน้าจะไม่มีทางผิดแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ